<laughs> เป็นทั้งควานช้างเป็นทั้งไอ คนเลี้ยงวัวนะคะนี่ในเวลาเดียวกัน นะคะนี่ แม่กำไรก็จะอยู่ทางด้านหลังนะคะเรียกเอา เพราะว่าต้องไล่น้องวัวด้วย น้องวัว นู่น รถถังวิ่งอยู่ข้างหลังนะคะนู่นเอาเร็วๆวิ่งไม่ออกเอาเร็วๆออกกำลังกายเร็วๆควานหายนะคะมัวแต่จอดกิน โอ้โหมาแล้วรถถังใหญ่ ไปแล้ววิ่งไปแล้วจะตามเขาทันไหมเนาะ มัวแต่กิน กินอร่อยโพด <laughs> หญ้าเต็มปากมาเลยนะคะ ไปแล้ว อันนี้ น้องวัวลงแล้วแม่กำไรก็รีรอนะจะลงกับน้องวัวไหมเนาะนะคะ นี่วันนี้พามากินตอ ฟางข้าว น้องวัว บรรยากาศยามเช้านะคะนี่แดดแดดอ่อนๆนะคะ ลงไว้น้องวัว เอาลงไปช่วยไล่วะ แม่กำไรบอกว่าให้กำลังใจอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> แบกเสียมแบกขอมาเลี้ยงวัวนะคะนุ่น เอาค่อยๆค่อยๆอึ๊บอึ๊บโอ้โห เอ้าควานหาย ควานหายกับพี่น้อง <laughs> ควานหายรีบวิ่งใหญ่เลยควานหาย <laughs> ดีดีที่ไม่หางไม่ชี้นะเมื่อกี้กำลังจะตั้งหลักนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะนุ่น เอาเร็วๆช่วยไล่วัวแล้วแม่กำไร <laughs> ช่วยไล่วัวเร็วๆ <laughs> วันนี้วัวเรานี่มีไอคนเลี้ยงเยอะมากเลยนะคะนุ่น ทั้งแม่กำไรทั้งควานศิลป์นะคะนุ่นช่วยกันเลี้ยงวันนี้พามากินตอนะคะตอฟางข้าวอีกนะคะวันนี้ <laughs> อ่ะ พามากินตอฟางข้าวนะคะพออ่ะทิ้งเที่ยงสายๆร้อนๆก็จะพามาเล่นน้ำคลองนะคะนี่ น้ำคลองนะคะ น้ำยังเยอะอยู่นะคะนี่ถ้านอนลงก็ท่วมหลังพอดีนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ <laughs> แม่กำไร แม่อ้วนวิ่งตามควานนะคะแม่แม่กลัวควานหาย <laughs> วิ่งหาเลยนะนี่รถถังเออน้ำหนักตัวนะคะไม่ใช่ปัญหานะคะกับการขึ้นอ่าขึ้นคันแทนานะคะ ขึ้นคันนา น้องวัวก็จะปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนนะคะนี่ ให้เขาเดินกินนะคะก็จะไปล่ามแม่กำไรก่อนนุ่น ไปแล้วนะคะนุ่น มาแล้วนะคะนุ่น แม่กำไรชอบใจนะคะกับการมาอยู่ทุ่งนะคะ บางวันก็พาไปอยู่ป่านะคะวันนี้พามาอยู่ทุ่งก่อนนะคะวันนี้ โอ้โหเดินมาอย่างสง่าเลยนะคะนุ่น สุภาพสตรีนะคะนี่ กุลสตรีไทยนะคะเดินตรงไม่แตกแถวนะคะเดินมาอย่างสวยเลย เดินมาอย่างสวยเลย เอ๊ะมีชะแวบดึงเล็กน้อยเอาจอดโพนค่ะ <laughs> หมดเดินลืมดูช้างจอดโพนนะ
มาแล้วมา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  มันจะห่อนในเรื่องไหมห่อนในเรื่องไหม หากินแต่มองอิ่มใช่ไหม
ไปแล้วคนสวย อ่าวันนี้เราก็จะล่ามแม่กำไรนะคะกินต่อฟางข้าวอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ อ่าเที่ยงเที่ยงก็จะเอาลงไปอาบน้ำคลองนะคะแล้วก็น่าจะเอาเข้าบ้านนะคะ เดินติดนะคะเดินติดนะคะเหมือนคู่ซีไปเลยนะคะนี่ เดินตามต้อยๆไปเลย แล้วนะคะนน อันนี้ก็จะมีหญ้านะคะมีตอนะคะมี ต้นน้ำนะคะ ที่ช้างเขากินได้นะคะ <laughs> เดินเดินวนตามคนนะคะตอนนี้ช้าง ไปแล้ว คนเดินเข้าป่าก็จะไปกับคนแล้วนะคะตอนนี้เอา <laughs> เดินตามควานนะ เอาขึ้นไปแล้วอ่ะขึ้นไปแล้ว ไม่สนใจเสียงไล่นะตอนนี้ไปแล้วนะนน มุดป่ามุดดงไปแล้วนะนน โน่นนะคะ อยู่ด้านในนะคะตอนนี้ เออ เขาไปตัดไม้นะไปตัดไม้มา อ่าเป็นตัวล็อกนะคะ ก็ไปกับเขานะคะนุ่นเดินต้อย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 ไปตามเขาเลย มาเร็วมาเร็ว อ้าว เวลาเขาให้ลงมามาลงได้มาเถอะนี่ ค่ะวันนี้พามาชมแม่อ้วนนะคะกับความน่ารักของแม่กำไรนะคะ แบบ อ่ะ ธรรมชาติธรรมชาติของเขานะคะนี่ นี่ก็จะเป็นตัวล็อกนะคะไม้นะคะจะเป็นตัวล็อก เพราะว่าจะขุดนะคะหลุม ขุดหลุมเพื่อที่จะฝัง โซ่นะคะแล้วก็จะใส่ไม้เป็นตัวล็อกนะคะ ยืนกินชิวๆแล้วนะคะตอนนี้ อยู่ทางด้านบนนู้นนะคะ ไม่สนใจใครแล้ว มาเด้อมาเด้อ <laughs> ก่อนสินบอกว่าอยู่นั่นละ เดินเข้าป่าก็ไม่ได้นะคะอยู่นั่นละ อ่ะขุดหลุมหน้านี่ ไปทางนู้นแล้วนุ่น
เออเออ มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้อเดินตามคันแทนาเดินตามไอ้คันนามาแล้วนะ มาเด้อมาเด้อเขาว่ามาเด้อ โอ้เดินอย่างสวย คนสวยมาแล้วนะคะนี่แม่อ้วนมาแล้วค่ะแม่อ้วนเร็วเร็วเร็ว เออหูผึ่งตาโต เออพร้อมบวกนะคะนี่หูผึ่งตาโต พร้อมบวกนะคะนี่ หูผึ่งตาโตมาแต่ไกลพร้อมบวก อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ อ่า พามาดูคนสวยกับบรรยากาศทุ่งนายามเช้านะคะนี่แดดอ่อนๆนะคะนี่ ทำตาปริบๆ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็ขอสวัสดีค่ะ